บริษัทนิยมทรัพย์ฟู้ดจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2560 โดยคุณลูกเกดเพียรหะ เป็นกรรมการผู้จัดการและบริหารงาน ที่เล็งเห็นว่าความต้องการของการบริโภคเนื้อไก่ทั้งจากตลาดในประเทศ และตลาดต่างประเทศนั้น มีแนวโน้มที่ดี มีความน่าสนใจ เนื่องจากเนื้อไก่เป็นอาหารโปรตีนที่มีไขมันต่ำและมีราคาถูกเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ จึงได้ก่อตั้งบริษัทนิยมทรัพย์ฟู้ดจำกัดขึ้นมาเพื่อประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายเนื้อไก่ทุกประเภท เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนื้อไก่ของเรามีคุณภาพและได้มาตรฐานมากที่สุด เราจึงมีฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อเป็นของตัวเอง เพื่อใช้ในการเลี้ยงไก่เนื้อเพื่อส่งเข้าสู่โรงงานมากกว่า 130 โรงเรือน ซึ่งรองรับการเลี้ยงไก่เนื้อได้มากถึง 5 ล้านตัวฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อของเราตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีการเลี้ยงแบบฟาร์มระบบปิด มีการควบคุมดูแลตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ ขั้นตอนการเลี้ยงไก่เนื้อของเรานั้น ผ่านระบบการเลี้ยงที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน มีการจัดการในทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องเหมาะสม ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ลูกไก่ การเลือกอาหารและยา การจัดการดูแลภายในฟาร์มที่ถูกสุขลักษณะและได้มาตรฐาน เพื่อให้เนื้อไก่ที่ได้นั้นมีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์ แข็งแรงและปลอดโรค ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ไก่เนื้อที่มีคุณภาพ เพื่อส่งไปยังโรงงานชำแหละต่อไป ส่วนโรงงานของเรานั้นตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 18 ไร่ในจังหวัดนครปฐม โรงงานของเราได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ สินค้าเนื้อไก่ของเราทุกชิ้น ผ่านกระบวนการผลิตจากเครื่องจักรที่ทันสมัยได้มาตรฐาน ชิ้นส่วนของเนื้อไก่มีความสะอาดและปลอดภัย มีการควบคุมคุณภาพของเนื้อไก่ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดเลือกตัวไก่เนื้อ โดยไก่เนื้อที่จะนำมาชำแหละในโรงงานได้นั้น จะต้องผ่านเกณฑ์คุณภาพที่บริษัทกำหนดไว้ ทั้งเรื่องของน้ำหนักตัวไก่เนื้อ สุขภาพ และคุณภาพของตัวไก่เนื้อ ก่อนผ่านกระบวนการชำแหละที่เป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ รวมถึงมีระบบการจัดเก็บและการจัดส่งสินค้าเนื้อไก่ที่มีการควบคุมอุณหภูมิตลอดเวลา เพื่อรักษาความสดของเนื้อไก่เอาไว้ให้ได้มากที่สุด ปัจจุบันโรงงานของเรามีกำลังผลิตสูงสุดถึงวันละ 120,000 ตัวต่อวัน หรือประมาณ 312 ตัน เพื่อรองรับความต้องการของตลาดจากกลุ่มลูกค้าทั่วประเทศ และมีฝ่ายบริการลูกค้าที่พร้อมให้คำแนะนำและให้บริการในการสั่งสินค้า และแน่นอนว่า บริษัทนิยมทรัพย์ฟู้ดจำกัดของเราจะยังคงรักษาคุณภาพมาตรฐานในการผลิตสินค้าเนื้อไก่ รวมถึงไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาในด้านคุณภาพมาตรฐานของสินค้าและการให้บริการ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าของเราตลอดไป